ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนสื่อฝรั่งเศสตีข่าวลิเวอร์พูลพร้อมขายลุยดิอาซในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุนในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเวอร์กิล ฟานไดค์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ มีรายงานข่าวด่วนนะครับที่เป็นการอัปเดตอย่างต่อเนื่องจากข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวออกมาว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงทีมจ่าฝูงแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสณเวลานี้นั้นกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตัวของลุยดิอาซสตาร์กองหน้าทีมชาติโคลัมเบียของสโมสรลิเวอร์พูล และจากข่าวที่ออกมานั้นก็บอกได้ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นจริงจังกับดีลนี้และเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวมาที่ลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลนั้นจะยอมปล่อยตัวลุยดิอาซออกจากทีมไปให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงจริงหรือไม่ โดยรายงานล่าสุดนะครับมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ได้อ้างอิงข้อมูลข่าวนี้มาจากทางด้านของเอลปาริเซียงซึ่งเป็นสื่อกระบอกเสียงของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงโดยสื่อรายนี้อ้างว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับกำลังมีความจำเป็นอย่างมากๆที่จะต้องระดมเงินทุนเข้าสู่สโมสรโดยด่วนนั่นก็บอกว่าทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านของทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ซึ่งนั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจำนวนมากกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของผู้เล่นแกนหลักทั้งสองคนนี้และหลุยส์ ดิอาซก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงที่สุดและกำลังตกเป็นเป้าหมายในความสนใจของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับ เนื่องจากว่าฤดูกาลนี้ถือเป็นฤดูกาลที่หลุยส์ ดิอาซโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลโดยหลุยส์ ดิอาซยิงไปแล้ว 11 ลูกกับอีก 5 แอสซิสต์ในทุกรายการโดยฟอร์มกระชากเล็กๆของเขานั้นก็ทำให้หลายทีมในยุโรปถึงกับตกตะลึงเป็นอย่างมากและอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมและก็ดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมแล้วล่ะครับที่จะปล่อยตัวหลุยส์ ดิอาซออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากว่าได้ราคาที่พวกเขาต้องการโดยคาดกันว่าค่าตัวที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้นั้นน่าจะอยู่ที่จำนวนที่ไม่ต่ำกว่า100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว แต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีทีมเงินถุงเงินถังอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาในเร็วๆนี้ตามคำกล่าวอ้างมาจากสื่อฝรั่งเศสนะครับโดยทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่าลุยส์ ดิอาซนั่นเป็นทรัพย์สินที่พวกเขาสามารถขายออกจากทีมไปได้แถมยังมีราคาที่สูงอีกด้วยและการขายลุยส์ ดิอาซออกจากทีมไปนั้นก็หมายถึงการที่ลิเวอร์พูลจะได้ต่อสัญญากับผู้เล่นคนสำคัญออกไปอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์พร้อมกันทีเดียวถึง2คนด้วยกันดังนั้นนี่อาจจะเป็นดีลที่ลิเวอร์พูลชั่งน้ำหนักดูแล้วและมองว่าเป็นดีลที่คุ้มค่าและทางปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นก็กำลังแสดงความจริงจังกับนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากดังนั้นดีลนี้จึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะเป็นเพียงแค่คำกล่าวอ้างของสื่อในประเทศฝรั่งเศสอย่างเอลปาริเซียงว่าลิเวอร์พูลพร้อมขายลุยส์ ดิอาซนะครับแต่สถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลคือยังเงียบมากๆนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นข่าวนี้ให้มองไปก่อนเลยนะครับว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวเรียกกระแสจากทางฝั่งของประเทศฝรั่งเศสเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับและลิเวอร์พูลก็คงไม่น่าที่จะขายลุยส์ ดิอาซออกจากทีมแต่อย่างใดผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นจะเป็นคนอนุมัติขายด้วยตัวของเขาเองนะครับ เดอะไวท์ยอร์กเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่รอนานเหมือนกับลิเวอร์พูลและจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ภายใน 3 ปีหลังจากการมาถึงของเซอร์จิม เรดคลิฟ เดอะมิเรอร์ฟุตบอลนะครับสื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ที่น่าตกตะลึงของเดอะไวท์ยอร์กอดีตตำนานกองหน้าทีมปีศาจแดงว่าให้แฟนบอลอดใจรออีกนิดเพื่อให้เซอร์จิม เรดคลิฟได้ทำงานของเขาพร้อมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกครั้งภายในระยะเวลา 3 ปีต่อจากนี้หลังจากที่ณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าสู่สโมสรนานกว่า 10 ปีแล้วนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเกษียณตัวเองออกไป โดยเดอะไวท์ยอร์กเชื่อว่าคำพูดของเซอร์จิม เรดคลิฟที่ออกมาพูดในวันเข้ามารับตำแหน่งผู้บริหารของสโมสรคนใหม่ว่าจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขานั้นจบยุคความยิ่งใหญ่ของทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ ในระยะเวลาอันใกล้นี่มันคือคำพูดที่ไม่ได้เกินจริงอะไรเลยและตัวของคนนั้นก็มองว่าไม่น่าจะเกิน 3 ปีด้วยซ้ำที่เราจะได้เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งซึ่งนั่นว่าเราก็คงจะไม่ต้องรอนานเหมือนกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ที่ต้องรอนานถึงกว่า 30 ปีกว่าจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกครั้งใช่ตอนนี้ผมมองโลกในแง่ดีมากๆคำพูดของเซอร์จิม แรดคลิฟเจ้าของร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่นั้นมันทำให้ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากมันทำให้ผมมีแรงบันดาลใจและมีความเชื่อมั่นว่าทีมของเรานั้นจะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งในเร็วๆนี้และผมก็เชื่อมั่นว่าทีมชุดนี้ภายใต้การทำทีมของเอริก เทนฮากว่าเขาสามารถทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องจริงได้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ตอนนี้ถือว่าเป็นยุคเปลี่ยนผ่านอย่างแท้จริงลิเวอร์พูลจะไม่มีเจอร์เก้นคล็อปอีกต่อไปแล้วและในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็กำลังมีคดีความและไม่รู้ว่าจะถูกตัดสิทธิ์และถูกลงโทษเมื่อไหร่ซึ่งมันตรงกันข้ามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทีมกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และผมก็เชื่อมั่นว่าทีมของเราเดินมาถูกทางแล้วโดยถือได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกมาทำนายว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในเร็วๆนี้นั่นก็เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้นั้นเมื่อปี 2020 ทางด้านของโอเลกุนนาร์ โซชาก็เคยออกมาพูดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขานั้นจะไม่ต้องรอแชมป์อย่างยาวนานถึง 30 ปี เหมือนกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน และคาดการณ์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดอีกครั้งในระยะเวลาที่ไม่นานต่อจากนี้ แต่จนถึงณป่านนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งได้เลยซึ่งนั่นก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลในโลกโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมาก ถึงกับกลั้นขำไม่ไหวและมองว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้จริงๆหรอ ด่วนสื่อเตียนหนึ่งของเยอรมันยืนยันลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน3ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ต้องฉกจามาร์มูเซลาไปจากไบเยิร์นมิวนิก มีรายงานอัปเดตที่น่าสนใจล่าสุดนะครับจากทางด้านของสปอร์ตเบลสื่อชื่อดังในประเทศเยอรมนีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นถือเป็นหนึ่งใน3ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่สนใจที่จะเซ็นสัญญากับจามาร์มูเซลาซูเปอร์สตาร์ในวัย 21 ปีของไบเยิร์นมิวนิกหลังมีข่าวลือออกมาว่านักเตะรายนี้กำลังมองหาโอกาสในการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ และอีกเหตุผลสำคัญที่สุดก็คือทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นมอบสัญญาให้กับเขาที่ทำเหมือนกับตัวของเขานั้นเป็นเด็กน้อย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วก็คือผู้เล่นแกนหลักของทีมมาโดยตลอดนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ โดยณตอนนี้ถือได้ว่าจามาร์มูซิลาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุโรปและคาดการณ์กันว่าการพัฒนาอันรวดเร็วของเขานั้นจะทำให้ตัวของนักเตะรายนี้กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกในอนาคตอันใกล้นี้หลังจากที่ณตอนนี้จามาร์มูซิลาลงสนามให้กับไบเยิร์นมิวนิกไปแล้วมากถึง 155 นัดในทุกรายการและถือได้ว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับอายุของเขาที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นแถมฤดูกาลนี้นะครับเจ้าตัวก็ยิงไปแล้วถึง 10 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจเลยที่ณตอนนี้ตัวของจามาร์มูซิลานั้นจะถูกยกย่องว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของบาเยิร์นมิวนิก โดยทางด้านของสปอร์ตบิลนะครับยืนยันว่าในตอนนี้ได้มีทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีต่างก็แสดงความสนใจในตัวของจามาร์มูซิลาเป็นอย่างมากและเฝ้าจับตาดูสถานการณ์การย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้อย่างใกล้ชิดหลังจากมีการคาดการณ์กันว่าจามาร์มูซิลา นั้นอาจจะเลือกย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขานั้นกำลังจะหมดลงในปี 2026 ซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้ทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างมากที่จะทำการต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมให้กับนักเตะดาวรุ่งรายนี้แต่ก็ดูว่าตัวของเขานั้นนะครับไม่มีความต้องการที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางไบเยิร์นมิวนิกแต่อย่างใดนะครับ โดยณตอนนี้จามาร์มูเซลาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 5 ล้านยูโรต่อฤดูกาล โดยสัญญาฉบับใหม่ที่ทางไบเยิร์นมิวนิกได้ยื่นให้กับตัวของเขาพิจารณานั้นมีเงื่อนไขพิเศษในการเพิ่มเงินให้กับตัวของเขานั่นก็คือจามาสมูเซลาจะได้รับการเพิ่มค่าเหนื่อยที่ 500,000 ยูโรในทุกๆปีแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องลงเล่นให้ถึง 35 นัดต่อฤดูกาลเท่านั้นถึงจะได้รับการอนุมัติเพิ่มเงินค่าเหนื่อยและเงินเดือนที่ตัวของเขานั้นจะได้รับสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณปีละ 8 ล้านยูโรเท่านั้นและค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าวนี้เป็นค่าเหนื่อยที่รวมโบนัสส่วนเสริมเรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็อธิบายให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าทำไมจามาสมูเซลาถึงหงุดหงิดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและมีความคิดที่จะย้ายทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในทีมที่กำลังจับตาดูสถานการณ์การย้ายทีมของจามาสมูเซลาอย่างใกล้ชิดและถ้านักเตะรายนี้เข้าสู่ตลาดแล้วก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลก็จะเป็นหนึ่งในทีมที่ยื่นข้อเสนอและพร้อมที่จะแย่งตัวจามาสมูเซลาแข่งกับสโมสรอื่นอย่างแน่นอนนะครับ แชมป์เปลี่ยนมือไหมโรนัลโดชี้ชัดทีมชิวแชมป์พรีเมียร์ลีกตอบง่ายแต่ได้ใจ โรนัลโดนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติบราซิลให้คำตอบถึงทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ออกมาแล้วหลังถูกสื่ออังกฤษยิงคำถาม โรนัลโดตำนานดาวยิงทีมชาติบราซิลถูกเดลิเมลสอบถามความคิดเห็นเมื่อวันที่ 13 มีนาคม ถึงทีมที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้โดยถึงขณะนี้อาร์เซนอลรั้งเป็นจ่าฝูงด้วยคะแนนผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าลิเวอร์พูลและมีแต้มมากกว่าแมนเชสเตอร์เพียงแค่1แต้ม จากสถานการณ์ดังกล่าวซึ่งเหลือแค่3ทีมที่มีโอกาสได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครอบครองเหยินใหญ่แสดงความมั่นใจว่าเรือใบสีฟ้าจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปเชยชม สมัยที่ 4 ติดต่อกัน ซิตี้โรนัลโดตอบคำถามสั้นๆในความเชื่อมือเป๊ปกัวเดียล่าเจ้านายใหญ่ค่ายเอติฮัดสเตเดียม ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนธันวาคมผู้จัดการทีมชาวสเปนก็เคยเปิดปากแสดงความมั่นใจว่าเรือใบสีฟ้าจะได้แชมป์ลีกไปครอบครองอีกสมัยความรู้สึกของผมในวันนี้ก็คือเราจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผู้คนไม่เชื่อกันแล้วหลังจากเราเสมอมา3นัดแต่เรารู้สึกว่าเราจะทำได้อีกครั้งเรารู้ว่ามันไม่ง่ายเพราะมันไม่เคยมีทีมไหนทำได้มาก่อนเป๊ปกัวเดียล่าเอ่ย มันยากลำบากแต่ถ้าหากคุณถามผมในวันนี้ว่าผมรู้สึกยังไงเรากำลังจะทำได้อีกหน ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดโดมินิก โซบอสไลตั้งเป้านำลิเวอร์พูลพังงาดคว้า4แชมป์ รับแบบไม่มีกัก โดมินิก โซบอสไลนะครับมิดฟิลด์รูปหล่อตัวเก่งของลิเวอร์พูลรับแบบไม่มีกักอยากช่วยหงแดงคว้า4แชมป์ในซีซั่นนี้ระบุโอกาสเป็นไปได้ที่พวกเขาจะทำสำเร็จแต่ก็ไม่รีบร้อนที่จะคิดไปไกลเพราะยังมีอีกหลายแมตช์ให้ต้องลงเล่นฉะนั้นพวกเขาต้องสู้อย่างเต็มที่ในทุกๆเกม โดมินิก โซบอสลานะครับกองกลางชาวฮังการีของลิเวอร์พูล เปิดใจตนและเพื่อนร่วมทีมพร้อมสู้เต็มที่ในการนำหงแดงลุ้นประวัติศาสตร์คว้า4แชมป์ในฤดูกาลนี้ หงส์แดงยังอยู่ในวงโคจรการลุ้นแชมป์ทุกรายการโดยก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งได้โทรฟี่เก็บเอาไว้แล้ว1ใบนั่นก็คือแชมป์คาราบาวคัพขณะที่พรีเมียร์ลีกรั้งอยู่อันดับที่2โดยมีแต้มเท่ากับอาร์เซนอลจ่าฝูงส่วนเอฟเอคัพก็ทะลุเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศและยูฟ่ายูโรปาลีกตอนนี้ก็อยู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดมินิก สปอสลานะครับซึ่งย้ายจากอาบาเลซิกมาเล่นกับลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์หวังว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เดอะเรดลิเวอร์พูลลุ้นความสำเร็จที่เหลืออยู่ให้ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ดีลุ้นแชมป์ที่เหลืออยู่อีก3รายการผมอยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ทั้งหมดแต่เราต้องมองดูแบบเกมต่อเกมเราไม่สามารถมองไปไกลจนถึงช่วงจบฤดูกาลเพราะหนทางยังอีกยาวไกลและเรายังมีอีกหลายเกมที่ต้องลงเล่นแต่ผมคิดว่าเราพร้อมสำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่าเรามีโอกาสที่ดีเลยทีเดียวทุกคนก็คิดแบบนั้นเหมือนกันผมเชื่อว่านักเตะของแมนซิตี้กับอาร์เซนอลก็พูดแบบนี้เช่นกัน แต่เราต้องทำงานหนักในทุกๆวันและทุ่มเทฟอร์มที่ดีที่สุดของเราออกมามันไม่สำคัญว่า 11 คนแรกจะเป็นใครหรือใครจะถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองเราเป็นทีมเดียวกันและเราพร้อมสู้ไปด้วยกัน ในมุมมองของผมผมทำงานหนักทุกวันเพื่อที่จะอยู่ในฟอร์มและสภาพความฟิตที่ดีที่สุดของผมแต่คุณคิดว่าสิ่งนั้นได้แสดงออกมาให้เห็นในช่วงต้นฤดูกาลบอกเลยว่ามันไม่ใช่ ผมยังสามารถทำผลงานได้ดีกว่านี้อีกกัปตันทีมชาติฮังการีระบุทิ้งท้าย พอเมอร์สันชี้ว่าแม้จะเป็นนักเตะนอกอังกฤษแต่เวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังตัวกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลในวัย 32 ปีเป็นหนึ่งในเพียง2คนที่เก่งพอที่จะติดทีมชาติอังกฤษชุดปัจจุบันของเกเรต เซาเกต พอเมอร์สันนะครับเขียนคอลัมน์ผ่านสกายสปอร์ตระบุว่าเวอร์กิล ฟานไดค์และคิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นเพียงแค่2นักเตะของยุโรปที่ไม่ใช่อังกฤษที่เขาจะเลือกติดทีมชาติอังกฤษ ฟานไดค์กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งและต้องการช่วยให้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในช่วงปลายฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าแชมป์เพิ่มกองหลังในวัย 32 ปีถือเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งโดยพาทีมคว้าแชมป์มามากมายให้กับลิเวอร์พูลตลอด 5 ปีที่ผ่านมาขณะเดียวกันทีมชาติอังกฤษชุดปัจจุบันก็ถือเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งในรอบหลายปีและหวังที่จะคว้าแชมป์ยูโร 2024 ที่เยอรมนี เมอร์สันเชื่อว่าทีมสิงโตคำรามอังกฤษนั่นขนาดเต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพและพร้อมที่จะคว้าแชมป์ไม่มีทีมไหนที่จะสู้กับอังกฤษได้ตลอดทั้งเดือนเมอร์สันเขียนลงในคอลัมนิสต์ของตัวเองเรามีผู้เล่นตัวสำรองที่สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมอื่นได้ผมไม่สามารถนึกถึงทีมชาติยุโรปทีมไหนที่มาคัส แรชฟอร์ดและแจ็ค กรีลิชจะไม่ติดทีมชาติถ้าผมเลือกนักเตะจากทั่วทุกมุมของยุโรปมาใส่ในทีมชาติอังกฤษแล้วผมจะเลือกแค่คิเลียน เอ็มบัปเป้กับเวอร์กิล ฟานไดค์เท่านั้นซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจสำหรับอังกฤษพวกเขามาถูกทางตั้งแต่ปี 2018 ตอนที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลก ตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมชาติอังกฤษมาถึงจุดสูงสุดในแง่ของนักเตะที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุด ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้ยิน พอเมอร์สันพูดว่า เวอร์กิล ฟานไดค์เป็นเพียงแค่2แข้งนักเตะในยุโรปที่ไม่ใช่อังกฤษที่สามารถติดทีมชาติอังกฤษได้ มันแสดงเห็นว่าเขายอดเยี่ยมขนาดไหน เขาหวังว่าจะสามารถนำทีมชาติฮอลแลนด์คว้าแชมป์รายการเมเจอร์ครั้งแรกในระดับทีมชาติ นับตั้งแต่ปี 1988 ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ ด่วนทำไมการขายโมเมดซาลาห์ของลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของสโมสร สัญญา 2 ปีครึ่งที่สนามแอนฟิลด์ของโมซาลาห์เหลือเพียงแค่ปีเดียว โดยซาลาห์มีค่าเหนื่อยอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจระหว่างการโน้มน้าวให้ซาลาห์ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ หรือขายซาลาห์ออกจากทีมเพื่อไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย ลิเวอร์พูลอาจจะต้องตัดสินใจที่ยังลำบาก นั่นคือการขายโมซาลาห์ในช่วงซัมเมอร์นี้นอกเหนือจากการพยายามดึงชาบีอลอนโซมายังแอนฟิลด์เพื่อแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อป ไมเคิลเอเวิร์ด CEO คนใหม่ของฝ่ายฟุตบอลต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของซาลาห์ สัญญาของซาลาห์เหลือเพียงแค่ปีเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้เขาจะอายุ 32 ปีแล้วลิเวอร์พูลต้องโน้มน้าวให้ซาลาห์ต่อสัญญาฉบับใหม่หรือขายเขาก่อนที่เขาจะสามารถย้ายออกแบบไร้ค่าตัวในปี 2025 ลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในการเจรจาแม้ว่าพวกเขาสามารถปฏิเสธข้อเสนอ 200 ล้านปอนด์จากอัลอิติฮัด สำหรับการดึงตัวซาลาห์ไปร่วมทีมในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อปีที่แล้ว แต่พวกเขาอาจจะปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปเมื่อมีข้อเสนอกลับมาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ ลีกซาอุดิอาระเบียได้รับการสนับสนุนจากทางด้านการเงินของรัฐบาลซาอุดิอาระเบียที่มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงภาพลักษณ์ของประเทศ โดยการทุ่มเงินมหาศาลให้กับการกีฬาซาลาห์อาจจะได้รับค่าเหนื่อยมหาโหดที่ปลอดภาษีอยู่ที่ 1.25 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ กับอัลอิลาดซึ่งเป็นตัวเลขที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถจ่ายได้ สโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียมองเห็นซาลาห์เป็นนักเตะคนสำคัญในฐานะที่ซาลาห์เป็นชาวอาหรับจากประเทศอียิปต์ซึ่งอยู่ใกล้กับทะเลแดงเขานับเป็นบุคคลในอุดมคติที่จะช่วยโปรโมทลีกของพวกเขาไปทั่วโลก เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ซาลาห์จะได้ย้ายไปเล่นในลีกนี้ในสักวันและมันอาจจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมสำหรับเขาแต่เขาก็ยังอยู่ในช่วงพีคของฟอร์มการเล่นและยังไม่จำเป็นจะต้องย้ายไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าซาลาห์ชื่นชอบการได้รับการยกย่องและความรุ่งโรจน์ที่มาจากการเป็นตัวหลักในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็น2รายการการแข่งขันของสโมสรชั้นนำของโลก ปัจจัยนี้อาจจะช่วยลิเวอร์พูลสามารถโน้มน้าวให้ซาลาห์ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลก็คือ พวกเขาสามารถอยู่รอดได้โดยไร้ซาลาห์ใช่เขาต้องการแค่ประตูเพื่อที่จะกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์อันยาวนานของสโมสรลิเวอร์พูลที่สามารถยิงได้ 20 ประตูขึ้นไปใน 7 ฤดูกาลติดต่อกัน แต่พวกเขาก็เคยแสดงเห็นแล้วว่า พวกเขาสามารถประสบความสำเร็จได้โดยไร้ซาลาห์ ซาลาห์ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับลิเวอร์พูลเลยตั้งแต่วันปีใหม่ แต่พวกเขายังสามารถคว้าชัยชนะได้ถึง 12 เกมจาก 15 เกม เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกม และพวกเขาก็คว้าแชมป์คาราบาวคัพได้เป็นครั้งที่ 10 ซึ่งเป็นสถิติใหม่ โดยไร้ซาลาห์พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคทางด้านจิตใจ และคว้าแชมป์ได้โดยไร้ซาลาห์ นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 14 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ